อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังน้องอาริฟนะครับนะว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขหรือคำติชมตรงไหนนะครับขอเรียนเชิญครับเที่ยวแรกฟังในเรื่องของเสียงและทำนองครับ
الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนะในเรื่องของเสียงทำนองนะครับมาชาอัลลอฮ์ด้วยกับหน้าตาที่น่าใคร่ควรอยู่แล้วนะครับก็ทำให้การอ่านนั้นรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาตินะครับขอให้รักษาตรงนี้เอาไว้เลยนะครับในการอ่านอัลกุรอานเนี่ยก็จะต้องนะครับอยู่ในรูปแบบนะเรียกได้ว่ามีการใคร่ควรนะเหมือนเราเข้าใจความหมายนะครับนะถือว่าเป็นกะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเสน่ห์ของการอ่านอัลกุรอานนะอยากให้น้องอาริฟรักษาสิ่งนี้เอาไว้เลยนะครับในเรื่องของทำนองนะครับในเรื่องของทำนองนี้ก็ถือว่านะครับเป็นผู้ที่นะสามารถอ่านทำนองที่ครูมอบหมายนะให้ที่เราเรียนกันเนี่ยนะสามารถที่อ่านได้นะครับถึงแม้ว่าในช่วงท้ายอาจจะมีพลิกโผไปเป็นทำนองนะวันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังถือว่าอยู่ในกรอบของทำนองส่วนในเรื่องของเสียงนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์นะเราก็นะพยายามที่จะนะให้เสียงของเรามีความเข้มแข็งนะอย่างนี้ตลอดไปนะเพิ่มพูนเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆถือว่าในเรื่องของเสียงและทำนองนั้นทำได้ดีเลยทีเดียวต่อไปเราไปฟังในเรื่องของอ่าเรื่องของอะไรครับเรื่องของนะในเรื่องของความถูกต้องความชัดเจนในเรื่องของอักขระและตัวอักษรครับเชิญครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลาม
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن
อัลรอฮ์มาอัลรอฮ์มาเอาอย่าอย่าอย่าไปห่อนะฮะระวังให้ดี
الرحيم.
นิรอนิรอฮีมนิรอฮีจะเป็นวอฮีมนะครับระวังให้ดีนะนิรอฮีม
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
นะตัวตัวตอนะให้อ้วนอิฮดินัสซิรอตัลตัลตอตัลมุสตะกีมอ่า
صراط الذين
อ่าตัวซานซิรอตัลลซีซีซีปลายลิ้นแตะที่ปลายฟันนะครับถ้าว่าเราไปแตะแรงเกินเดี๋ยวจะกลายเป็นตัวซายนะครับ
أنعمت عليهم
ตะอะลัยให้ชัดเจนตะอะลัยฮิมตะอะลัยฮิมอะลัยฮิม
غير المغضوب عليهم
ในเรื่องของสระดมมะที่อยู่บนบอสเนี่ยฆอยริลมัฆบูบูนะพยายามหูปากเอาไว้สระบอมมะหูปากฟัตฮะเปิดปากกัสรอบิปากยิ้มนะครับนะในเรื่องของสระมันก็มีอยู่เท่านี้ครับ
ولا الضالين.
วะลฎอฎออย่าไปโบอย่าไปออกแรงเกินเดี๋ยวเดี๋ยวลมมันจะทะลักบอสนะฮะฎอลีฎอลีนะเข้าลามโอเคครับนะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
آمين. صدق الله العظيم.
صدق ص ตัวซอด صدق الله العظيم ตัววออินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวถ้าว่าเราเรียนในในตัวอักษรเหล่านี้เราจะจะเข้าใจมากขึ้นเยี่ยมมากครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวต้นต่อไปนะครับครูก็รอฟังอยู่นะครับแล้วพบกันครับ